ถึงแม้วันนี้การทำประกันก่อน การทำประกันจริงๆมันคือการโอนถ่ายความเสี่ยงให้กับใครสักหนึ่งคนที่เราไม่ได้รับความเสี่ยง ฉะนั้นถามว่ามีผลไหมกับการที่เราโอนถ่ายความเสี่ยงนี้ออกไป ส่วนตัวแววมีผลค่ะ มีผลกับความรู้สึกว่าการที่เราโอนถ่ายไปแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอนาคตอาจจะไม่เกิดความเสี่ยง หรืออาจจะเกิดความเสี่ยงเล็กหรือความเสี่ยงน้อย แต่ที่แน่ๆเลยมันมีใครบางคนนะที่ช่วยและ support เราไม่มากก็น้อยในสิ่งที่เราทำนะคะ
อืมเคยมีเคสไหนที่แบบใช้ประกันแล้วรู้สึกแบบ โอ้โฮ โล่งสบายเลยไหมคะ?
เยอะมาก ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ หลายคนเดินเข้ามาหาแวว แล้วก็วางแผนการเงินทุกคนน่ะชอบถาม ไอ อาร์ อาร์
อืม
ถามเรื่องผลตอบแทนจากการลงทุน นี่คือเรื่องปกติ
อา
อ่าเขาจะบอกว่าซื้อประกันเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก
อืม
แววก็จริงๆก็ต้องตั้งคำถามกลับนะ กับลูกค้าบางคนที่สนิทก็บอกว่า แล้วเราอยากคุ้มไหมกับการซื้อประกัน
อืม
เราคุ้มเนี่ยมันไม่ work นะคะ ฉะนั้นจริงๆแบบว่าสินค้าทางการเงินหรือประกันน่ะมันตอบโจทย์ที่มันเปรียบเทียบกับผลตอบแทนไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะผลตอบแทนนั้นน่ะมันคือช่วยปิดความเสี่ยงณวันที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อืม
แล้วมีใครช่วยทอนอะไรบางอย่างจากเรา
อืม
มันคือการใช้เงินก้อนน้อยอะเพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่